เอลิสเขามาทำงานวันแรกเหรอเอ้ยจะไม่รู้เหมือนกันอะ ทำไมไม่ขี่รถมาเลยสงสัยไม่มีเงินเติมน้ำมันช่วงนี้
ฮัลโหลครับผู้จัดการไม่ทราบว่าร้านมึงอยู่ไหนแล้วครับเดินวกไปวนมาอยู่นะตรงไปใช่ไหมครับครับโอเคครับซ้ายมือใช่ไหมโอเคครับโอเค
ใช่แล้วตอนนี้เอลิสนั้นตกงานแล้วเขาเพิ่งได้งานทำแล้ววันนี้เป็นวันแรกเป็นโชคดีของเราแล้วแน่นอนว่าพี่ชายอย่างผมนั้นไม่อยากเห็นน้องชายมาทำอะไรแบบนี้ผมเลยจะวางแผนแกล้งเขาใช่ไหมพี่ชายที่ดีใช่ไหมเฮ้ยไม่เลยอะถ้าเป็นฉันจะฆ่าตัวตายจะฆ่าด้วยเอาล่ะมาเข้าแผนของเราดีกว่าเจ๊คเขาจะเป็นคนจัดการโดยเรามีเครื่องสูบน้ำมาแต่รู้ใช่ไหมต้องทำไงงั้นก็แค่หามันไปแล้วก็ต่อลงน้ำจากนั้นก็ยัดเข้าท่อประปาร้านที่เอลิสทำอยู่นั่นก็คือร้านน้ำผลไม้ซึ่งเราจะดูดน้ำประปาเปลี่ยนกับน้ำผลไม้ที่เอลิสกำลังจะเปิดมันใส่แก้วให้กับลูกค้าทีนี้ มันจะพุ่งจนเขาทำงานไม่ได้และในระหว่างนั้นคราวเขาจะ ไปต่อใส่ห้องน้ำด้วยซึ่งถ้าหากเอเลียสโดนใช้ไปขัดส้วมแล้วก็นะ คราวก็จะบอกกับเราจากนั้นเราก็แค่เปิดเครื่องมันก็จะไปโผล่ที่โถส้วม เอเลียส ทำงานให้สนุกนะขอโทษลูกชายเอาเครื่องสูบน้ำลงกัน โอเคเราเริ่มปฏิบัติการแล้วดูนะสี่สองคนนั่น ส่วนผมนั้นจะอยู่ตรงนี้คอยดูสถานการณ์พอเขาเปิดเครื่องเขาจะวิ่งกลับมาเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรยากเลย นายกลับมาทำไม กลับมาอยู่ที่รถก่อนอะไรนะเดี๋ยวฉันค่อยไปแล้วกันนายควรไปอยู่แล้วบอกว่าเอลิสจะเข้าห้องน้ำตอนไหนนะให้เขาสตาร์ทติดก่อนไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเลยจะอยู่ทำไมแล้วเลยเร็วเข้า
ไอ้หนุ่มเอาขนมปังปลาสวายหน่อยดีวะแล้วก็น้ำส้มด้วยวัดได้เลยครับเฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้ำทำไมน้ำพุ่งอย่างเงี้ยชิบหายละ
นายเปิดแรงแค่ไหนอะก็เปิดสุดไปเลยแล้วก็ปิดไม่ได้วาล์วหักแล้วอ่ะเฮ้ยเหนื่อย นี่นายรีบจนทำวาล์วหักเลยเหรอ
เฮ้ยหยุดนะวะ ตายตายกูตายวันแรกกูโดนไล่ออกเนี่ย ผมควบคุมได้
งั้นก็แสดงว่าเราปิดมันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ฉันว่าคงเป็นอย่างนั้นแหละปิดไม่ได้แน่นอนเนี่ยต้องรอน้ำมันหมดด้วย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ถ้าน้ำในคลองไม่หมดมันก็คงไม่ท่วมร้านหรอกฉันว่าน้ำท่วมแน่ๆเลย เอลิสเขาได้ว่ายน้ำออกมาแน่ๆเลยแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำเหรอ
เอางี้แล้วกันนะคุณลูกค้ามันเป็นบริการใหม่ครับได้แล้วครับคุณลูกค้า เนี่ยนะฟองฟัดเลยครับ
ตอนนี้นายคิดว่าข้างในเป็นยังไงบ้างอะฉันว่ามันคงจะเละเทะมากๆเลยล่ะ แล้วก็น้ำผลไม้มันคงปนกับน้ำประปาด้วยแล้วก็ผสมน้ำคลองเข้าไปอีกทีอร่อยแล้วถ้านายไม่ได้ลิฟต์นายจะทำไงจะทำงานต่อไหมขั้นแรกเลยจะถูสบู่เพราะว่านายอาบน้ำไปด้วยใช่ว่านายควรไปได้แล้วนะเอาล่ะต่อไปหน้าที่ของนายแล้วครับเฮ้ยนายจะต้องไปสังเกตการณ์แล้วโทรมาบอกฉันถ้าเอลิสเข้าใกล้ห้องน้ำหรือเข้าไปทำอะไรก็ตามในห้องน้ำนั้นนายต้องโทรมาบอกฉันทันทีเลยโอเคงั้นไป เขาได้ไปทำหน้าที่ของเขาแล้วภารกิจของไอ้หนูเตี้ย
น้ำผลไม้นะมันเหมือนรสชาติน้ำประปาเลยว่ะไม่รู้ไม่เคยชิมแต่ก็ดีกว่าเมียที่บ้านทำให้กินนะมันขันน้ำส้มเป็นน้ำปลา
นี่เอเลียสเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมร้านเละเทะแบบนี้
ผมจะบอกนะครับผู้จัดการไอ้ตัวนี้มันรั่วขึ้นมา
นี่นายทำของฉันพังเหรอ
ไม่ได้ทำพังมันเป็นเองของมันนะ
ไปขัดส้วมเถอะไป
เฮ้ยต่อยผู้จัดการเลยไหมล่ะ
เขา เอ้ยคืองี้นะผู้จัดการของเอเลียสมาถึงแล้วก็ด่าเอเลียสใหญ่เลยและแถมยังไล่ไปขัดส้วมด้วย งั้นฉันต่อเครื่องสูบน้ำใส่โถส้วมเลยนะ เฮ้ยได้เลยแต่ฉันไม่อยู่แล้วนะเดี๋ยวฉันกลับไปที่รถ แล้วเอเลียสไปที่ห้องน้ำหรือยังตอนนี้ เอ้ยฉันว่าไปแล้วแหละใช่ไปแล้วเข้าไปแล้ว งั้นก็ใช่ไปแล้วไปแล้วนะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวจะไม่ทันนะไว้เจอกันเขารอเขาเอาไม้สัญญาณอยู่เอ้ยเปิดเลยมานู่นแล้วเฮ้ยเปิดเลยนะเอ้ยเร็วเข้ามันสตาร์ทไม่ติดแล้วเฮ้ยมันสตาร์ทไม่ติดเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยเครื่องติดแล้วว่ามันหาเอาถุงเท้าสตาร์ทไปก่อนแล้วกัน
แล้วบอกว่าส้วมเต็มด้วยนะแน่นอนกูว่ามันไม่ขี้แน่นอนแบบนี้เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำส้มอยู่ดีๆก็เปลี่ยนให้กูเป็นเด็กขัดส้วมทั้งนั้นแล้วมันก็เอาเด็กขัดส้วมไปเสิร์ฟน้ำส้มแทนไหนขอดูหน่อยสิส้วมเต็มจริงไหมเว้ยเต็มโถเลยไอ้เด็กเคี้ยแต่มันขี้มาล้างเนี่ย โอ้ คิดว่ามันเป็นช็อกโกแลตเด็กทำตกโถส้วมแล้วกัน มันก้อนอะไรวะหรือว่ามันจะเป็นช็อกโกแลตจริงๆนะ มันอะไรวะ ก้อนแข็งๆใครมันกินอะไรเข้าไปวะนะอะไรวะเด้อ ขี้พุ่งใครมันเข้าไปในโถส้วมแล้วขี้ออกมาวะ หยุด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 ทันทีเถอะส้วมแตกโอ้โห แวะ ช่วยด้วยส้วมมันระเบิด ก่อนที่มันจะไหลไปผสมกับน้ำส้มในร้าน ปิดไว้ก่อนฮะ ว้าวน้ำมันแรงยังวะ ส้วมไม่ได้ระเบิดแล้วนะ ส้วมมึงป่วยแล้วมั้งมันจ้า กูต้องการรถดูดส้วมด่วนเลย ส้วมมึงเป็นอะไรเนี่ยครับผู้จัดการ
ฉันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วล่ะเราไปเอาเครื่องสูบน้ำพวกเรากันดีกว่าแล้วก็รีบกลับเลยนะเร็วๆๆๆๆเข้าไปเลย
ห้องน้ำ มาดูหน่อย
ลงไปเอาเครื่องสูบน้ำเลยเข้าลงไปเอาเครื่องสูบน้ำ
กูเหม็นขี้
โอ้เอลิมารถแล้วเขาคงจะออกมาจากห้องน้ำอ่ะอย่าให้เขาขึ้นมารถนะ
ช่วยกูด้วยแบน
ไม่ได้ไม่ได้รถฉันรถฉัน
ไอ้กูติดรถกลับบ้านวะ พวกมึงจะมาเป็นคนทำฮะ
แจ็ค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 ขับ
เขาจะไม่นั่งข้างหน้านะฮะ
เฮ้ยมือปลายปากฉันขี้ทำเลยเอลิส
กูไปสมัครเป็นพนักงานดูดซ่วมจะดีไหม พวกมึงทำแบบนี้กันทำไมวะ
ฉันไม่ห่วงนายไงเอลิส
มึงไม่ได้เป็นห่วงกูหรอกนะกูจะมอบโล่รางวัลดีเด่นให้กับมึงเป็นพี่ชายที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ยอดเยี่ยม
อยากได้พอดีเลยเอลิส
เฮ้ยพี่ชายเฮียเด้อ
เอลิสจะพานายกลับบ้านนะ
ช่วยกูหน่อยเสียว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  มึงหยุดรถแล้วมึงปิดประตูหลังหน่อย